ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมาให้ยางคือเก่านะครับมาพบกับลุงจ๋าคือเก่านะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเอาสูตรการผสมปุ๋ยใส่เองนะครับในสูตร อ่าเฮาผสมในสูตรใดจังสิได้สูตรออกมาอ่าสามสิบ ห้าสิบแปดนะครับซึ่งตามท้องตลาดบ่มีนะครับสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิเอาสูตรมาแบ่งปันพี่น้องนะครับซึ่งผมได้ไปค้นหามานะครับ อ่าแต่ก่อนๆผมก็เคยใส่อยู่นะครับสูตรผสมเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ เลิกไปนะครับแต่ว่าเป็นการประหยัด กว่าอยู่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อ่าเฮ็ดให้มีดเฮาสะดุดแล้วก็หลุดลงไปจากหน้ายาง
ตัวอย่างว่ากรีดยางเราบางนะครับ กรีดยาง หน้ายางก็สิ
ครับพี่น้องครับก็อ่า มาเบิ่งหน้ายางไปนำนะครับแล้วก็คุยกันเรื่องผสมปุ๋ยไปนำนะครับ นี่ครับหน้ายางก็กรีดนี่เช้าสองนะครับ อ่าเช้าแรกก็ฝนลาดหนีเบิดเลยนะครับ นี่ก็เป็นเช้าสองกำลัง ได้ส่ำนี้ละนะครับ ก็ ช่วงนี้ฝนก็มามามาบ่อยนะครับก็ หน้ายางก็เริ่มออกสีน้ำตาลไปแหน่นะครับเพราะว่าฝนลาดนะครับก็ ก็คงสิ บ่เป็นหยังนะครับ ก็ ธรรมชาติเราก็ห้ามบ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเว้าเรื่องสูตรผสมปุ๋ยเองนะครับมื้อนี้เพราะว่า อ่าผมได้ ไป หาสูตรปุ๋ยมาว่าซั่นเถาะนะครับก็เลย อยากให้พี่น้องเอามาแบ่งปันพี่น้องเบิ่งว่า อ่าในการผสมปุ๋ยนั้นมันสิ ทำให้เราได้สูตรออกมา อ่าสูตรสามสิบห้าสิบแปดนะครับเพราะว่า สูตรนี้ในตลาดบ่มีขายนะครับ หรือว่าจั่งใดมีบ่มีพี่น้องก็ คอมเมนต์มาก็ได้นะครับแต่ว่าอ่า ก็บ่มีขายในท้องตลาดนะครับมีก็มีสูตรใกล้เคียงนะครับอย่างเช่นสูตร ยี่สิบเก้า ห้าสิบแปดจั่งซี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่น้องมาฟังเบิ่งนะครับ สูตรในการ <coughs> กะขนาดและปริมาณปุ๋ยผสมทำเองนะครับ <coughs> ก็มีอยู่อัน ดังต่อไปนี้นะครับอ่า ในการนำเอาแม่ปุ๋ยมาทำเป็นปุ๋ยผสมนะครับเพื่อใช้เองบ่แม่นเรื่องยากดอกนะครับพี่น้องครับ ในที่นี้นะครับผมขอสมมุติว่าสวนยางนะครับ เรามีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะครับ แล้วต้องใช้ปุ๋ยที่น้ำหนักเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับ เพื่อให้ได้ ธาตุอาหาร เอ็น พี เค ที่ถูกต้องนะครับดังนั้น จะกะปริมาณโดยแม่ปุ๋ยดังนี้นะครับ อ่าแม่ปุ๋ยตัวที่หนึ่งนะครับแม่ปุ๋ย ตัวที่หนึ่งก็คือปุ๋ยยูเรียนะครับสูตรนะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าสี่ร้อย ห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับหรือนะครับ เก้าจุดหนึ่งสี่สี่ กระสอบนะครับเก้ากระสอบกว่าๆนะครับ พี่น้องชั่งน้ำหนักเอาก็ได้นะครับสี่ร้อยห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับ หรือ เก้าจุดหนึ่งสี่สี่ กระสอบนะครับ อ่าแม่ปุ๋ยตัวต่อไปนะครับปุ๋ยเด็บนะครับ หรือสูตรนะครับสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับ อ่าตัวนี้แปดสิบสองกิโลกรัมนะครับหรือนะครับ หนึ่งจุดหกสามศูนย์ กระสอบนะครับ พี่น้องก็ชั่งน้ำหนักเอาก็ได้นะครับก็ซื้อมาเป็นกระสอบสองกระสอบแล้วก็มาชั่งน้ำหนักเอานะครับ อ่าปุ๋ยตัวที่สามนะครับ โอ้คือตัวหน่อยแต่น้อนะครับ ปุ๋ยตัวที่สามนะครับคือโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ สูตรนะครับศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับ สูตรศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อ่าปริมาณน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับหรือ สี่จุดห้ากระสอบนะครับ อ่ารวมน้ำหนักแม่ปุ๋ยทั้งเบิดนะครับเป็นเจ็ดร้อยหกสิบห้ากิโลกรัมหรือ สิบห้ากระสอบกว่าๆนะครับคันคันสิบห้ากระสอบตรงๆนี่มันสิเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ กระเศษกระสอบไปอยู่อ่าประมาณ อ่าสิบห้ากิโลนะครับ พี่น้องก็ลองเอาไปผสมลองเบิ่งในสูตรนี้นะครับเพราะว่า อ่าในท้องตลาดเฮาบ่มีขายนะครับสูตร สามสิบ ห้าสิบแปดนะครับ จั่งใดพี่น้องก็
ฮะ
<coughs> คันฟังบ่ทันก็ย้อนกลับมาฟังใหม่นะครับ อ่าในสูตรนี้นะครับเฮา เฮาสิประหยัดลงกว่าที่เฮาใช้ อ่าปุ๋ยอ่า กระสอบอยู่นะครับ อ่าส่วนที่เฮา ที่ต้องใช้ นะครับเดี๋ยวสิกะปริมาณเบิ่งนะครับสูตรที่เฮาต้องใช้คือ เอ็น พี พี เค นะครับ สามสิบ ห้าสิบแปดนะครับจำนวนกิโลกรัมหรือสิบห้ากระสอบโดยประมาณดังนี้นะครับ แม่ปุ๋ยรวมกันราคาเท่านี้เดี๋ยวสิคิดออกมานะครับ อ่าที่เฮาสิผสมได้สูตรสามสิบ ห้าสิบแปดมันสิอยู่ราคาเท่าใดเมื่อเอาแม่ปุ๋ยมารวมกันแล้วนะครับ สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์หรือปุ๋ยยูเรียนะครับกระสอบละหกร้อยแปดสิบบาทนะครับ กับปริมาณเบิ่งช่วงนี้นะครับ อ่าสูตรสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับกระสอบละเก้าร้อยยี่สิบนะครับ อ่าแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับกระสอบละเก้าร้อยยี่สิบบาทนะครับ ราคาปุ๋ยผสมเองจะจ่ายอยู่ที่นะครับเมื่อเอาร่วมกันอ่าได้น้ำหนักที่ เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลดังดังดังที่เว้านะครับมันสิอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์นะครับ นี่คืออ่าปุ๋ยที่ ปุ๋ยที่เฮาผสมเองมันสิอยู่ในราคาส่ำนี้นะครับเมื่อรวมจำนวนน้ำหนักได้ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัมหรือว่าสิบห้ากระสอบนั่นเองสิอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทแปดสิบสตางค์นะครับ อ่าส่วนปุ๋ยอีก ยี่ห้ออื่นๆยี่ห้อหยังก็ช่างนะครับ ที่ที่เฮาไปซื้อมาใช้นะครับสมมุติว่า นะครับกระสอบละเก้าร้อยห้าสิบนะครับ คูณ สิบห้ากระสอบ เฮาไปซื้อสูตรใกล้เคียงก็หมายความว่าคันแม่นสูตรยี่สิบเก้า ห้าสิบแปดนะครับเฮาไปซื้อมานะครับสมมุติว่าเก้าร้อยห้าสิบบาทต่อกระสอบนะครับ อ่าไปคูณสิบห้านะครับก็สิได้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สรุปแล้วจะเป็นราคาดังนี้นะครับปุ๋ยผสมเองจ่ายไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าปุ๋ยสำเร็จนะครับ อ่าที่อันนี้แถมธาตุอาหารก็น้อยกว่าปุ๋ยที่เราผสมไปแล้วนะครับ ก็อยู่ราคาที่นะครับซื้อปุ๋ยสำเร็จอยู่ราคาที่สิบห้ากระสอบนั้น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ความต่างนะครับของราคานะครับที่ต่างกันอยู่ปุ๋ยผสมเองกับซื้อสำเร็จนี่ สิต่างกันอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับพี่น้องครับ นี่คือความต่างนะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ ลองลองเอามาเฮ็ดเบิ่งเฮาอาจสิประหยัดปุ๋ยลงหลายหลายพันบาทนะครับ สองพัน กว่าบาทพู้นนะครับเฮาเอาไปซื้อไปแต่ซื้อกับข้าวซื้อ ขนมให้ลูกไปโรงเรียนก็ได้หลายมื้อนะครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ลองลองเอาไปพิจารณาเบิ่งตามสูตรที่ผมเว้ามาข้างต้นนะครับ คันเฮา อ่าผสมเองได้แล้วแล้วก็ธาตุอาหารก็ครบกว่า ปุ๋ยที่เพิ่นเฮ็ดเป็นกระสอบสำเร็จออกมาพร้อมนะครับพี่น้องครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องครับ